เรามาดูดวงของคนที่เกิดราศีสิงห์นะคะ ตั้งแต่วันที่ หก ถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์นะคะ คนที่เกิดราศีสิงห์นะคะ ในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางหลายๆคนนะคะกำลังคิดอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวภูเขาทะเลน้ำตก อยากเดินทางไกลนะคะ หรือหลายคนยังอยากเป็นอิสระ อยากไปไหนคนเดียวไม่อยากยุ่งกับใครนะคะ ในช่วงนี้อยากเป็นอิสระอยากไปเที่ยวนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครรอเงินก้อนมีโอกาสได้เงินนะคะ คุณมีเกณฑ์เดินทางเดินทางแล้วดีนะคะ ช่วงนี้เดินทางแล้วดีนะคะ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังไว้มีโอกาสประสบความสำเร็จ หลายๆคนกำลังอยากได้ของมีค่านะคะ รอเงินก้อนมีโอกาสได้เงิน คุณจะได้รับเงินจะมีคนเอาเงินมาให้ ใครที่รอเงินก้อนอยู่จะได้เงินนะคะ ระวังปัญหาขัดแย้งนะคะ กับเพื่อนร่วมงานนิดหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ระวังปัญหาเก่าปัญหาเดิม ตัวคุณเองนะคะ ช่วงนี้กำลังคิดเรื่องปัญหาเก่าปัญหาเดิมนะคะ ระวังมีเรื่องเข้ามาให้คุณไม่สบายใจ เรื่องเก่าๆที่เคยผ่านมานะคะ หลายๆคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลในประเทศหรือต่างประเทศนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทาง ใครที่รอข่าวดีเรื่องความรักอยู่นะคะ ช่วงนี้จะมีคนคิดถึงมีคนมาหา ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะ หลายๆคนกำลังคิดมีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องกุ้มใจ อยากจะเดินทางไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากจะไปบวชชีพราหมณ์ไปจำศีลนะคะ ในช่วงนี้ ระวังปัญหาสุขภาพการนอนไม่หลับพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอ คุณมีเกณฑ์ได้ไปพบหมอพบพยาบาลนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครรอเงินก้อนมีโอกาสได้เงินนะคะ มีโอกาสได้เงิน เรามาดูดวงเรื่องของการงาน การงานช่วงนี้นะคะ ระวังปัญหาเก่าปัญหาเดิมจะย้อนมาให้คุณปวดหัวกุ้มใจ ระวังมีเรื่องทะเลาะหรือขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือคนใกล้ตัวนะคะ ระวังมีปัญหาขัดแย้งนะคะ หรือไม่เข้าใจกันทะเลาะกันนะคะ เกี่ยวกับงานนะคะ ดวงการเงินนะคะ ในช่วงนี้นะคะ การเงินค่อนข้างดี คุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนที่คุณรอคอย คุณจะได้เงินก้อนที่คุณรอคอย จะมีคนเอาเงินมาให้นะคะ คุณจะมีโชคมีลาภด้วยนะคะ ช่วงนี้การเงินค่อนข้างดีนะคะ ดวงความรักสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณโสดไปก่อนนะคะ ช่วงนี้คุณยังไม่คิดที่จะปักหลักปักฐาน หรือยังไม่คิดที่จะมีใคร คุณยังอยากเป็นอิสระ ยังอยากอยู่คนเดียวอย่างสบายๆ ยังไม่อยากจะมีภาระหรือพันธะผูกพันสำหรับคนที่มีคู่แล้วช่วงนี้นะคะ ระวังมีปัญหาขัดแย้งหรือทะเลาะกันเรื่องเงินนะคะ ระวังมีปัญหาเรื่องเงินนะคะ ทะเลาะกันมีเรื่องไม่สบายใจนะคะ หลายๆคนกำลังก็คิดอยากจะอยู่คนเดียวสักพักหนึ่งนะคะ อยากเป็นอิสระสักพักหนึ่งนะคะ ในช่วงนี้ ดวงโชคลาภของคุณช่วงนี้ค่อนข้างโดดเด่น คุณมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภได้รับเงินก้อนเข้ามานะคะ ได้รับเงินก้อนเข้ามา สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถเลขที่บ้าน แล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเขียว สีแดง สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้คือ หนึ่ง เก้า เจ็ด นะคะ หนึ่ง เก้า เจ็ด แล้วก็ หนึ่ง เจ็ด นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ